สดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับ Identity V วันนี้หมอมาแล้วนะคะ เข้าไปในเกมกันเลยค่ะเพราะเขาอะซื้อเครื่องประดับหมอด้วยนะ เนี่ยพินัยกรรมอะ ซื้อมาแล้วคือฮิวแล้วมันจะเป็นวินวินอย่างนี้ปะคิดว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยซื้อมาทุกคน ซื้อมาต้อง สี่พันแปดร้อย เหรียญ เพชรนะ <laughs> ซื้อมาแล้วกะว่าจะได้ฮิวแน่นอน ได้ฮิวคนให้ดูนะคะ ได้ฮิวคนให้ดูในวันนี้เนาะถ้ายังไงแล้วเข้าไปเล่นกันเลยค่ะ หมอนะคะอยู่ในโรงงานผลิตอาวุธนะคะแมปแคบๆค่ะ เหมาะกับหมอพอดี ถ้าแมปกว้างไม่เหมาะเนาะ เราก็จะไปเลย ไม่กลัว ไม่กลัวแต่หยุดก่อน ช้าก่อน เอ๊ะ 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 วอเอ๊ะ เอ๊ะ วอเอ๊ะ เอ๊ะ วันนี้เรามีชายผู้มีโชคทนายหมอต้นเรือนะคะ ต้นเรือก็อย่างเท่เลย อุ้ยสติกเกอร์หมอน่ารักมากตัว นี่นี่นี่แทบจะไม่ได้เล่นหมอมาเป็นปีๆแล้วนะ นี่นี่นี่ตัววิ่งวิ่งอย่างนี้ก็คือโจ๊กเกอร์นั่นเองใช่ไหมผู้ล่าเนี่ยมีอะไรนะ เศษชิ้นส่วนเขาอยู่ตามทั่วทั่วไปเนาะ ไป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  น้องน้อยอยากไป ไม่ได้ไปไหนลูก ไม่ได้ไปไหน โอ้ยตายแล้ว สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเครื่อง ทนาย สามสิบเอ็ด ค่ะ ทนายอยู่ตรงนู้น อ่า เห็นใครแวบๆไหมเมื่อกี้ แวบๆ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  เดินไปแถวนู้นนะคะ ปลอดภัยค่ะ เฮ้ย รู้สึกดีเหมือนกันนะ เหมือนหมอปั่นเร็วเลย ปกติเล่นแต่ทหารรับจ้างปั่นช้า แต่ว่าถ้ามันเป็นเอ่อ ถ้าเป็นนักโทษอะปั่นสองเครื่องอยู่แล้วเนาะ มันก็เลยแบบดูหนืดๆ อันนี้คือปั่นคนเดียวโดดเดี่ยวผู้น่ารัก คือรู้สึกปั่นเร็วมากเลยอะ หมอสวยอะเฮ้ย แต่เครื่องประดับฉันหายไปไหนเธอ อ้าวทำไมไม่มีเครื่องประดับอะ ติดตั้งแล้ว อะไรกันครับเนี่ย มาช่วยฉันหน่อยสิ ฉันไม่ไปหรอก เครื่องประดับเจ๊อยู่ไหนอะทำไมข้างหลังว่างเปล่า อะไรเนี่ย ก็ติดมาแล้วนะ ตอนที่นั่งอยู่ตอนรอก็ไม่เห็น ไม่ไม่เห็นอยู่แล้วเนาะ เพราะอยู่ด้านหลังตอนนั่งรอเครื่อง เอาละชายผู้มีโชค มีโชคจริงๆ โดนไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยยากเนาะ หนึ่งต้องรับ แรงกระแทกนะคะ สองต้องรับแรงตีเนาะ เพราะว่าเขาก็ตีได้สองครั้งเหมือนกัน ต้นเรือก็ต้องใช้นาฬิกาหลอกล่อ อืม แต่น่าจะเป็นไปได้ยากอยู่นะ ก็ต้องเก่งพอสมควรนะอยากเห็นจังเขาช่วยกันยังไง แม่ง้างละง้างละเมื่อกี้ ง้างรอแล้วนะจ๊ะ ก็พูดตรงๆว่าเมื่อก่อนมองอะไรไม่ค่อยออกนะ เล่นแรกๆอะได้แต่กรีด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 บ้านแตกอยู่อย่างเดียว ส่วนมากอะถ้าเป็นตัวฟรีทั้งหมดก็ชอบหมอที่สุดเนาะ แล้วก็คนสวน ยังไงก็ชอบหมออะยังไงก็เล่นหมอดูปลอดภัยสุด วันนี้ไม่ได้เอาไทยมานะ เอาหกเก้ามาเนาะ ก็คือฮิวเร็วเนาะ จะได้ฮิวใครไหมเนี่ยเจ๊พา จะได้ฮิวใครหรือเปล่า ชุดนี้สวยมากทุกคนชุดนี้สวยจริงๆชอบอ่ะ จริงๆอยากได้จะซื้อ skin ทองเลยนะแหมเล่นหมอตาเดียวซื้อ skin ทอง คนมันรวยหะนะ <laughs> ไป อ้าวเหลือเครื่องเดียวแล้วนะจ๊ะฉันจะต้องเป็นคนจุดเครื่องแล้วอ๋อต้นเรือเจ็ดสิบหกแล้วจ้า ชายผู้มีโชคทนายไปช่วยเถอะนะ ฉันอะจะไป ภารกิจฟิชโชแล้วฉันจะไปรอที่หน้าประตูแล้วนะคะ อ่าน่ารักตบมือตบมืออ่าอ่า ทำท่าไปเรื่อยๆอ๋ออันนี้คือต้องอยู่เฉยๆสองอันนี้ต้องอยู่เฉยๆนะทุกคน เอออันนี้น่ารักเตรียมเครื่องแล้วเตรียมแล้วเหมือนกันอ่ะลองนั่งสิ อ้าวไม่เห็นนั่งเลยอ๋อจะนั่งจะนั่งเอานั่งไง นั่งลงไปเจ๊เอานั่งคุกเข่าอ่าพอจุดเครื่องแล้วตื่นค่ะตื่น ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กใส่รหัสก่อนนะคะสติกเกอร์สวยแปะซะหน่อย สี่สี่ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสี่สี่นะคะเอาชายผู้มีโชคแล้วจ้าผู้ล่าสลับ skin แล้วจะทันไหมจะทันไหมจะทันไหมแปดสิบแปดแล้วจะทันไหมโอ้โหรอตีนไปด้วยทนาย อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ทนายเฮ้ยเขารอดไหมอะเออไหนขอนั่งดูสิเขานั่งอะไรอะ โหต้นเรือหล่ออะ หล่อมากอะ อุ้ยต้นเรือหลบเก่งอะ สุดยอดไปเลยม้วนหลบอย่างนี้นี่นะเล่นแรงจริงๆนะคะกดถูกใจก่อนเดี๋ยวจะไปให้ดูอ๋อชายผู้มีโชคเป็นอ่า tier C เลยนะ ก็คือเขาก็มันจะขึ้นง่ายนะพวกนี้แต่พวกทหารรับจ้างอะไรเงี้ยขึ้นยากเห็นไหม เกือบจะได้ดาวมาหนึ่งดวงนะคะ อ่าชนะวันแรกของวันนะคะก็ไม่รู้จะพูดโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเล่นหมอเล่นให้ดูแล้วเนาะในแรงตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะถ้ายังไงอยากให้เล่นตัวไหนอีกคอมเมนต์คอมเมนต์นะสนุกดีเหมือนกันนะเล่นแบบบ้องบ้องอะนะ <laughs> โอเคขอบคุณที่ติดตามนะคะถ้ายังไงไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ